คืนโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับ โครงการพัฒนาแหล่งก๊าซในประเทศพม่า เพื่อส่งมายังประเทศไทยนั้น ต้องมีการวางท่อก๊าซจากแท่นผลิตในอ่าวเมาะตะมะมายังชายแดนไทย ซึ่งบางช่วงจำเป็นต้องผ่านชนกลุ่มน้อยหลายหมู่บ้าน ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งชนชาติและภาษา แต่นักบุกเบิกแหล่งพลังงานของไทยก็ไม่เคยย่อท้อ คุณสิริพงษ์เฟื่องลิขิตและทีมงาน รับหน้าที่สำคัญในการสร้างความเข้าใจอันดีกับชุมชน บริเวณแนวท่อก๊าซรวมทั้งช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนประเทศเพื่อนบ้าน ให้เติบโตไปพร้อมๆกับภารกิจของปตท.สผ.ในการแสวงหาแหล่งพลังงานให้กับประเทศไทย งานนี้จะท้าทายสักแค่ไหนไปฟังความในใจกันเลยครับ
ตอนนี้ผมประจำอยู่ โครงการประเทศเมียนมานะฮะทำหน้าที่เป็นผู้จัดการเศรษฐกิจชุมชน พัฒนาชุมชนสร้างความเข้าใจการดำเนินงานของปตท.สผ.ที่เราเข้าไปดำเนินการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในประเทศพม่า พื้นที่ที่ผมเข้าไปทำงานเนี่ยเป็นพื้นที่แนววังท่อนะฮะระยะทางประมาณ 80 กิโล แต่ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง พื้นที่แถวนั้นก็ยังเป็นพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของทหาร เรื่องการสื่อสารอาจจะเป็นอุปสรรคกันอยู่บ้าง เพราะว่าหลายคนก็ยังไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกันได้ดี ผมไม่ค่อยกังวลใจ เราคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเมื่อเรามีเจตนาที่ดีต่อกันเนี่ยเข้ามาเนี่ยไม่ใช่มาเพียงเพื่อที่จะมาแสวงประโยชน์นะเรามาสร้างประโยชน์ร่วมกัน เรามาพัฒนาด้วยกัน งาน CSR เนี่ยนะครับเป็นงานที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อวันนี้นะมันเป็นการทำเพื่ออนาคตมันใช้เวลาบางที 3 ปี 5 ปี 10 ปี กว่าเราจะสร้าง trust หรือความไว้วางใจจากชุมชนได้ มันต้องเสียสละเวลาส่วนตัวชีวิตครอบครัวเพื่อที่จะต้องเข้าไปในพื้นที่ปฏิบัติงาน คุ้มไหมมันยิ่งกว่าคุ้มฮะถ้าเราเห็นว่าประเทศไทยเรามีความมั่นคงทางด้านพลังงาน เราภูมิใจว่าเราได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินในรูปแบบของการทำงานในเรื่องของพลังงาน
25 ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย